Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCare.
ก็ข่าวแรกนะครับ ทางด้านลงทุนแมนนะก็ได้ออกมาอัปเดตนะราคา Bitcoin นะทำ new ทำ all time high นะครับทะลุไปที่หนึ่งแสนห้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เป๊ะๆเลยครับ <coughs> สี่หมื่นสี่ล้านบาทแบบเป๊ะๆนะครับ <laughs> เออนะก็ถือว่ายินดีด้วยนะ ที่ใครบอกว่ามีใครถามว่าเออบิตคอยจะไปแตะสี่ล้านไหมเนี่ยรอลุ้นกันแตะสี่ สี่ล้านเนี่ยอ่าก็น่าจะมีคนอ่าได้ไปพอสมควรนะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะอ่าส่วนเรามาดูประวัติศาสตร์กันนิดนึงนะครับ อดีตนะอดีตเนี่ยปี สองพันสิบแปดนะเขาบอกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ปีนี้น่าจะปีนี้หรือปีหน้านะปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะนี้นะทำไมถึงเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า Market Cap ของ Ripple จะพุ่งทะยานสูงมากๆ เพราะช่วงแรกๆเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนู้นนะครับอืมตอนปี สองพันสิบแปด เนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ถูกใช้งานมาเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นการ transfer เนี่ยแหละครับ อย่างเช่นว่าเราอยู่กระดานไทยเราจะโอนเงินไปอีกกระดานนึงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี ในการ transfer ครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการ transfer ตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยแม่งรวดเร็วสุด และค่าธรรมเนียมน้อยสุดด้วยนะ หลายๆคนก็เคยใช้งานผมเชื่อนะครับ หลายๆคนก็เคยใช้งานนะ แต่ณตอนนี้เนี่ย Market Cap ของเขาเนี่ย โอ้ต่างต่างกันเยอะครับ <coughs> เนี่ย Market Cap เขาต่างกันเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยพุ่งทะยานไปแล้วนะครับ โอ้โหสองล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อ่า ส่วน Ethereum นี่ โอ้ห้าแสนล้านนะ <laughs> บาทหรือบาทหรือเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นะ อืม ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี ครับ อยู่อันดับสามครับ แซง อ่า อ่า ยู เอส ดี ซี เอ่อ ยู เอส ดี ที ไปแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่แสนแปดนะ ยังไงก็ตามครับ ปีนี้เราน่าจะเห็นแล้วว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นี่น่าจะมี transaction เพิ่มสูงขึ้นแน่ๆ อืม อันนี้ต้องรอดูนะครับว่ามันจะสูงเหนือ ยืนเหนือ Ethereum ได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อ่า ทาง Ethereum นี่คืออุปทานเขาเต็มแล้วนะครับ ไม่มีให้ขุดแล้วนะ อ่า เออ fix ไว้แล้วนะครับ fix ไว้แล้วนะครับ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี นี่มีอยู่ครึ่งหนึ่งนะ เออ ก็รอดูนะครับว่าการใช้งานในส่วนของ อ่ SWIFT เนี่ยระบบ SWIFT หรือว่าการ transfer เม็ดเงินข้ามประเทศเนี่ยมันจะ เยอะแค่ไหนนะครับมันจะแบบพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดเลยหรือเปล่าเม็ดเงินจะหลั่งไหลมาเป็นเป็นแบบมหาศาลเลยหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเราดูกันต่อไปเนาะอ่ะ ต่อมาครับสิ่งที่น่า น่ากลัวหรือว่าน่าตื่นเต้นก็ยังไม่รู้นะอ่าแต่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับก็คือรัฐบาลคาดการณ์ว่า shutdown เนี่ย government shutdown เนี่ยจะลากยาวไปถึงสามสัปดาห์ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหแล้ว อี ที เอฟ มันจะเกิดเมื่อไหร่นะโอ้จะได้เปิดตัวเมื่อไหร่ล่ะครับคราวนี้ถ้า เสกลากยาวเออถ้าทำลากยาวในส่วนของ อ่า government shutdown เนี่ย โอ้โหกว่าจะอนุมัติ อี ที เอฟ กว่าจะเปิดตัวเนี่ยผมว่ามี delay นะครับบอกตรงๆว่า กองทุน อี ที เอฟ นี่คือน่าจะไปไปอีกไกลและก็ส่วนของ Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งทะยานขึ้นไปมากกว่านี้นะครับเขาบอกว่าการที่มันปิดตัวแบบนี้มันกินระยะเวลามากถึงสาม week เนี่ย สามสัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นกับขี้กักปั๊มเลยนะ เออก็คือเต็มตัวเลยครับ bullish มหาศาลนะสำหรับคริปโตทำไมเขาถึงมองอย่างนี้นะครับ การใช้งานของการเงินเนี่ยของสหรัฐเนี่ย หรือว่าของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะ อิงผ่านธนาคารกลาง นะครับแล้วก็การ transfer ต่างๆนะ มีผลนะครับมีผลนะแต่คริปโตเนี่ยจะมาช่วยในส่วนนี้และเขาจะเห็นประโยชน์เกิดขึ้นนะแล้วก็เม็ดเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาคนก็ไม่มั่นใจในรัฐบาลใช่ไหมเขาก็โยกย้ายสินทรัพย์ตัวเองครับไปอยู่ในสินทรัพย์ ต่างๆนะครับซึ่งสินทรัพย์เหล่านั้นก็จะหนีไม่พ้นนะครับทองคำเนาะ ทองคำธนบัตรรัฐบาลเนี่ยไม่เข้าแน่ๆเพราะว่า ดอลลาร์มีการผันผวนเนาะอืมดอลลาร์มีเขาเรียกว่าความความน่าเชื่อมั่นของดอลลาร์มันลดลงนะครับเขาก็จะหนีไปบิตคอยน์ครับ อืมหนีไปบิตคอยน์หนีไปอะไรอีกหนีไปเอาคอยครับ <laughs> หนีไปเอาคอยแน่ๆนะแน่ๆครับเพราะว่าอืม ก็เป็นเราเราก็น่าจะเข้าใจดีนะว่านักลงทุนเขามองยังไงนะมองว่าเออเศรษฐกิจรัฐบาลมันไม่มั่นคงนะรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับเป็นปีที่แปลกๆมากๆนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้และปีหน้าเนี่ยอาจจะเติบโต ได้รวดเร็วก็ได้สำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับภายใต้ทรัมป์เนาะทางด้านของคุณสเตฟอิสคริปโตนะเขาบอกว่านะทางด้านของคุณโบแมนนะ ของเฟดเนี่ยได้กล่าวว่านะครับว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกสามครั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับคริปโตเต็มตัวที่จะระเบิดแน่ทำไมถึงคริปโตจะระเบิดในการที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยสามครั้งเนี่ยมันจะมีการปริ้นเงินขึ้นมาครับ เออมันมีการปริ้นเงินขึ้นมานะ เออถ้ามันมีการปริ้นเงินขึ้นมาเนี่ยเต็มตัวครับเม็ดเงินเหล่านี้มันจะถูกโยกย้ายไปไหน นะ หนึ่งใช้จ่ายทั่วไปเนี่ยแน่นอนอยู่ละสองใครที่ได้เงินมาก็มันทำให้เศรษฐกิจเศรษฐกิจมันมันเคลื่อนเนาะพอเศรษฐกิจมันเคลื่อนมันก็มีคนทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สามารถ เก็บออมได้เพิ่มมากขึ้นนะเขาก็สามารถโยกเงินเหล่านี้เข้าสู่ทองคำได้ เข้าสู่คริปโตเคอเรนซีได้ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไป นะว่าเม็ดเงินจะหลั่งไหลมาก ขนาดไหนนะครับในช่วงสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับ ก็รัดเข็มขัดของตัวเองไว้ให้ดีนะวางแผนของตัวเองไว้ให้ดีนะครับว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะครับทางด้านของคุณเลวี่นะก็บอกโอ้โห <laughs> โอ้โหนะเออ มีการคาดหวังอย่างมากนะครับสำหรับ เซก นะจะอนุมัติ XRP ETF ภายใน กลางเดือนตุลานี้ ซึ่งการดึงดูดเม็ดเงินทุนจากสถาบันจะเข้าสู่ XRP แบบ พรวดพราดเลย แบบเต็มเต็ม <laughs> เต็มตัวนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า Massive for นะ Massive นะ Massive for นะ XRP นะครับ ก็ XRP เต็มตัวบูมครับ เต็มตัวพุ่ง to the moon นะอ่าทั้งราคาทั้ง Market Cap ทั้งหลาย ๆ อย่างนะ อันนี้ก็เตรียมตัวครับว่ามันจะไปไกลแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้นะ ที่ทราบๆแน่นะครับ ทางด้านของ แฟรงกินกับ เล็กออกซี่เนี่ยเออเล็กออกพรีออกพลายเนี่ยเออเนี่ยออกเพลียเนี่ย delay แล้ว สอง ตัวนะครับ ส่วนของวันที่ สิบสี่ นี่ยังมาไม่ถึงเนาะอ่าโอกาสที่ government shutdown จะยุติก่อน ก็มีความเสี่ยงสูงละ เพราะว่ามีการกล่าวออกมาว่าทรัมป์เนี่ยจะยืดเยื้อเวลาไปนะครับ สิ่งที่เราลุ้นอย่างเดียวก็คือเมื่อไหร่ เซก จะเปิดเปิดทำการนะ ถ้า เซก เปิดทำการนะครับ มันอาจจะไปเป็นไปตามกรอบที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะว่าระยะเวลานะ มันจะเป็นไปตามนี้ครับเนี่ย ใกล้สุดไม่ใช่วันที่ สิบสี่ ขออภัย ใกล้สุดนี่คือวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า วันนี้ก็คืออีก สอง สัปดาห์ข้างหน้านะตีง่ายๆวันนี้วันที่ ห้า เนาะอ่าอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าครับ ก็ทางด้านของ ทเวนตี้วัน Share นะจะ เปิดตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เลย ต่อเนื่อง ส่วน volatility นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เดือนพฤษภานะพฤศจิกาเนาะเออพฤศจิกานะครับ ก็รอดูครับว่าเดือนนี้และเดือนหน้านะครับ XRP จะโดดแบบพรวดพราดเลยหรือเปล่านะ การเปิดตัวเหล่านี้นะ ดึงเม็ดเงินมหาศาลแน่ๆนะเข้ามา เยอะครับ แน่นอนเนาะและล่าสุดครับมีข่าวนะแล้วก็มีเพื่อนๆอัปเดตกันใน ไลน์ Open Chat ละว่า เฮ้ยมันมีธนาคารกลางเกิดขึ้นแล้วนะนะทางด้านของคุณ Ripple นะครับ City นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้นะครับ Ripple เอ่อก็คือส่งใบสมัครเนาะอ่ากดบัตรระหว่างหน่วยงานนะโอ้โหอ่านนี้มันงงนะครับเขาได้จัดตั้งนะครับคิดง่ายก็คือ Ripple ได้จัดตั้ง Ripple National Trust นะครับ Bank นะครับมันมีคำว่า Bank ต่อท้ายไงครับเออธนาคารของ Ripple นะ ธนาคารนานาชาติ Ripple นะซึ่งยื่นต่อสำนักงานควบคุมสกุลเงินนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับก็โอ้โหลงนามโดยคุณสจวตนะครับเมื่อวันที่สามสิบมิถุนาแล้วนะก็คือเมื่อหกเดือนที่ผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้ เออมันติดค้างอยู่เนาะเออก็น่าจะเตรียมตัวที่น่าจะ ยื่นผ่านเร็วๆนี้แต่เขาก็มีหลายคนเขาบอกว่าเออการยื่นเนี่ยมันใช้ระยะเวลาไปตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเดี๋ยวเราถามเจ้าตัวก๊อก เอ ไอ อีกทีว่าเฮ้ย อยากทราบข้อมูลในส่วนนี้นะเนี่ยวันที่สามสิบเดือนหกนะปีสองพันยี่สิบห้านะครับก็ได้ยื่นในส่วนของ โอ ซี ซี นะครับ อ่า Certify อ่า Creation นะ Certification นะครับในส่วนของ Ripple นั่นเองนะครับอ่ะ ก็ข่าวก็เตรียมไว้ประมาณนี้เพราะเตรียมให้เพื่อนๆไม่ทันนะขออภัยจริงๆนะครับอ่ะ เรามาถามก๊อกกันหน่อยว่าอ่ารู้จักในส่วนนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า Ripple อืม เนี่ยพิมพ์กันสดๆนี่แหละครับ ข่าวสารก็สดๆนะครับ ก็คิดง่ายๆก็คือ National Bank นี้ก็คือหรือว่า อาร์ เอ็น ที บี นะครับคือบริษัทลูกของ Ripple Lab นะครับเตรียมจัดตั้งเพื่อขอใบอนุญาตธนาคารแห่งชาตินะ ประเภทนะครับ Trust Bank นะครับในสหรัฐอเมริกาโดยมุ่งเน้นการดูแลสินทรัพย์ดิจิตอลและ ออก Stablecoin อาร์ แอล ยู เอส ดี และเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงิน ของ Federal นะครับ Reserve นะครับอ่า การยื่นขอเกิดขึ้นเมื่อ สองถึงสาม กรกฎาคมแล้วนะ ต่อออฟฟิศนะครับ แต่เราไม่ทราบกันเนาะตอนนั้นเนาะ ข้อมูลข่าวสารตรงนี้มันยังไม่มานะครับ ซึ่งการยื่นขอนี่เกิดขึ้นในวันที่ สองถึงสาม นะครับ ก็และมีการ และปัจจุบันนะยังมีขั้นตอนการรออนุมัติอยู่โดยมีพัฒนาการ สำคัญในช่วงเดือนกันยาและตุลานี้ พัฒนาการหลักนะครับก็คือการได้รับ การยอมรับจาก เซก นะฮะในฐานะ qualify นะครับ custodian นะครับ เอส อี ซี ของสหรัฐอเมริกายืนยันสถานะ Ripple นะ เป็นการดูแลสินทรัพย์นะครับคริปโตเคอเรนซีผ่านการรองรับในช่วงนี้อย่างน่าเชื่อถือนะ โดยบริษัท อาร์ เอ็น ที บี เนี่ยหรือว่าแบงก์เนี่ยไอ้ Central Bank นะแล้วก็เออนะครับ National Bank เนี่ย National Trust Bank เนี่ย อืมซึ่งสิ่งนี้นะครับปูทางนะคิดง่ายๆเอาผมสรุปรวมๆเลยกันที่ผมดูคร่าวๆนะมันเป็นการปูทางเพื่อเข้าไปสู่นะครับระบบ SWIFT นั่นเองนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งระบบ SWIFT เลย เนี่ย Ripple นะครับมีธนบัตรธนาคารมากกว่าสามร้อยแห่งนะ <laughs> ทั่วโลกนะครับอย่างเช่นนู่นนี่นั่นนะครับอ่าและก็ในส่วนอ่า อาร์ เอ็น ที บี เนี่ยจะใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ อาร์ แอล ยู เอส ดี นะครับสำหรับการทำธุรกรรมนะโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบ SWIFT เลยก็คิดง่ายก็คือบริษัทไหนเขา จะ จัดการเรื่องโอนถ่ายสินทรัพย์เนี่ย แม่งเข้าตัวนี้เลยในเมื่อถ้าเข้าระบบ SWIFT ไม่ได้สมมุตินะสมมติว่าระบบ SWIFT เขายืนกรานนะที่จะ ที่จะใช้ระบบเดิมหรือว่าระบบใหม่ที่เขาพัฒนานะครับเขาก็มีแผนสำรองครับซึ่งเขาสร้างแผนสำรองนี้ไว้แล้วนะ ว่าเออกูยื่นเปิดธนาคารเองเลยนะยื่นเปิดธนาคารเองเลยปุ๊บก็จัดการนะครับก็ใช้ระบบของ เอ็กซ์ อาร์ พี แอล นะครับแล้วก็ อาร์ แอล ยู เอส ดี นะครับในการใช้งานนะ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับแนวโน้มปัจจุบันสถานการณ์นะครับสถานะในใบอนุญาตนะครับยังรอดำเนินการกับ โอ ซี ซี และ เฟด อยู่นะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วยื่นขอ Master Account นะครับ ตั้งแต่มีนานะแล้วนะครับและยัง pending อยู่หรือว่ายังวิเคราะห์อยู่นะครับหากผ่านจะเป็นธนาคารทรัสต์แห่งแรกที่เน้นดิจิทัลนะหรือว่าเน้นสินทรัพย์ดิจิทัลโดยมีสำนักงานใหญ่ที่นิวยอร์กและก็บอร์ดบริหาร สุดแข็งแกร่ง อย่างเช่นคุณแบรด แกนนิงเฮาส์และคุณสจวตนะ ผลกระทบต่อ เอ็กซ์ อาร์ พี และ เอ็กซ์ อาร์ เอ่อ อาร์ ยู อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ยคาดว่าจะมีการผลักดันราคาในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย และเพิ่มสภาพคล่องให้กับเจ้าตัว อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ยในปัจจุบันราคามูลค่านี้พุ่งสูงไปที่ สี่ ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะ โดยเฉพาะในตลาด Tokenization Tokenize Asset นะครับ และก็ Repo นะ Repo นะ <laughs> Repo Market นะ ที่ Franklin อ่า Templeton นะครับ แล้วก็ ดี เอส อ่า ดี บี เอส Bank นะครับ ได้ทำการทดสอบ ตอนนี้ก็คือธนาคารมี สาม เจ้านะที่ทดสอบ ซึ่งตอนนี้ที่ผมทราบๆก็คือทางด้านของ Franklin เนี่ยเปิดขอกองทุน อี ที เอฟ ด้วย และ Templeton นี่ก็เปิดขอกองทุน อี ที เอฟ ด้วยในส่วนของ XRP นะ อืม ก็มีแนวโน้มสูงครับที่ว่าราคาจะพุ่งสูงนะ พุ่งสูงทะยานมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ตอนนี้นะ อืมสำหรับ XRP นะครับ อ่า ข่าวสารก็น่าจะประมาณนี้นะ